BEANS ทองหล่อโฉมใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่ใจกลางทองหล่ออยู่ปากซอยทองหล่อ 12 ที่เปลี่ยนโฉมคาเฟ่เป็นโรงคั่วขนาดเล็กและ
ที่
flagship store การกลับมาในช่วงท้ายปีนี้เปรียบเสมือนกล่องของขวัญชิ้นใหญ่ ที่รอให้ทุกคนมาแกะและสัมผัสประสบการณ์การดื่มกาแฟ ร้านขอบอกเลยว่าสวยเท่ด้วยดีไซน์ปูนเปลือย ตัดกับสีเขียวของต้นไม้ชั้นวางของคือเท่มากเลยอะใครชอบเมล็ดกาแฟคุณภาพสาย
รง ใคร
specialty นะ Create your own blend ทำเมล็ดกาแฟเองหรือจะซื้อเมล็ดกาแฟที่มีอยู่แล้วกลับบ้านได้ด้วยส่วนตัวชอบ
มี หรือ ส่วน
coconut latte ที่ความหอมหวานของน้ำมะพร้าวเข้ากับกาแฟนมมาก สายละมุนถูกใจสิ่งนี้กาแฟ
กาแฟ
dirty shot กาแฟบนนมเย็นสุดพิเศษของ BEANS คือเข้มข้นมากๆ กินกับ mini sausage Danish คือเข้ากันเลย มีความกรอบและร่วนกินง่าย หรือจะสั่งกลับบ้านก็ได้นะ กิฟสั่ง iced mocha ทองหล่อ blend เป็นกาแฟ signature ที่มีเฉพาะสาขาทองหล่อเท่านั้น coconut flower มัทฉะเป็นเมนู
โค
non-coffee ที่ขายดีใน BEANS ส่วนมัทฉะลาเต้คือซื้อเผื่อคนที่บ้านใครอยากเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟ
ส่วน ใคร
specialty ที่ได้feeling แตกต่างออกไป
กด
save แล้วมาได้ที่ BEANS Coffee Roaster ปากซอยทองหล่อ 12 ได้เลยนะ